สวัสดีค่ะ บีจาก FlowAccount นะคะสำหรับวิดีโอนี้บีจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจด้วยตนเองง่ายๆ ที่หน้าระบบ FlowAccount ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าระบบ FlowAccount แล้วนะคะ เราสามารถเลือกการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจได้ 2 วิธีด้วยกัน นั่นก็คือขวามือด้านบนที่เป็นคำว่าอัปเกรดแพ็กเกจหรือจะเป็นซ้ายมือที่เป็นสัญลักษณ์โลโก้แล้วคลิกไปที่คำว่าอัปเกรดแพ็กเกจได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ระบบแล้วนะคะ จะเจอแพ็กเกจสุดคุ้มที่เราต้องการเปลี่ยน ซึ่งแพ็กเกจสุดคุ้มสามารถใช้งานครอบคลุมได้ทั้ง FlowAccount Flow Payroll และ Auto Key ค่ะ ในส่วนนี้สามารถกดอัปเกรดแพ็กเกจของคุณได้ที่ด้านล่างเลย หลังจากนั้นใครที่มีจด VAT แล้วนะคะ ก็ติ๊กหักหน้าที่จ่ายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ไปยันหน้าชำระเงินได้เลยค่ะ ที่หน้าชำระนะคะ จะมีวิธีการชำระ 2 วิธีด้วยกัน นั่นก็คือการตัดบัตรเครดิตนะคะ หรือจะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาในข้อที่ 2สำหรับลูกค้าท่านใดที่โอนเงินเข้ามาสามารถแนบสลิปได้ที่ข้อนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายข้อ 3สำหรับใครที่ต้องการให้ทางเราออกใบกำกับภาษี หรือว่าใบเสร็จก็สามารถใส่ข้อมูลได้ที่ข้อ 3 ได้เลยและกดชำระเงินค่ะ สำหรับยอดชำระเงินนะคะ ระบบจะคำนวณส่วนต่างกับวันใช้งานคงเหลือให้ สามารถคลิกดูรายละเอียดที่สัญลักษณ์ I ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแพ็กเกจใหม่ได้เลยค่ะ